โอ้โห
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
โอ้ยแล้วจะโอ้ยเธอว่าบักม่วงเขามีป่ะเนี่ย
มีอยู่
สู้ฝัง
มันคือมีแต่ฝนจะมีม่วงซะบ่
มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งพี่น้อง สาวเสริมเห็นแล้วสาวเสริมเห็นแล้วสวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะ
หาก็เป็นฝนคือสิมีหมากละ
ก็จะไปเบิ้งบักอันม่วงไปเบิ้งบักตองกันซะโฆษณากัน มึงดูเนี่ยน้อง ดู เพิ่นว่าลีออกซะสั่นบ่ต้องลีดอกพี่น้อง
นั่นแห้งจนย้อนมาแล้ว
เพิ่นว่า ลีออกซะบ่ต้องลีดอกมันก็มีพวงละสองพวงละสามเบิ่งอันนี้ดูป่ะเนี่ย
อันนั้นอยู่นะจนหาจังแล้วเบิ่งอยู่เท้าเถอะน่ะ
เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้
พุ่นทางลุมพุ่นเด่น
อ้าวบักต้องต้องเป็นบักต้องไอ้หยังก็เขา
นี่
พุ่นนะพุ่นนะจุ่มเถิงพุ่นนะ
อยู่เท้าเถอะนี่ไง
เติม
นี่นะต้นไม้เนี่ยคือบ่เอาออกเขาบ่มากต้นไม้อันนี้
นะนะ
เออ
พุ่นน่ะเป็นกอเป็นกออยู่
นี่นะอยู่บางเท้าเถอะนะจนกองกันน่ะ ทางนั้น
ทางนั้น
พุ่นพุ่นหน้าต่ำๆน่ะ
ต่ำ
โอ้อีหลีบัง
จนโยด
ดูหนูสิบ่มากินของเฮาบ่
พุ่นน่ะเดี๋ยวเบิ่งนี่
เนี่ยเนาะเอาย่านหนูมากินอยู่นะโอ้พี่น้องบ่ต่ำกว่า30-40 โลดอกแบบเพิ่นสุกมาเนี่ยสิบ่สู้ฟังเด้อพี่น้อง
สูงๆกันนะ
จนปลายบ่มีแล้วเนาะมัน
ยุ่มพุ่นนะพุ่นนะยุ่มพุ่นนะ
จนปลายบ่มีก็บักตอมบ่มีปลายเพราะว่าต้น
หนักหน่วย
กองลงมาหมดเลยบักม่วงก็มีพี่น้องฉันบ่เห็นบักม่วงเกลือ
บ่เชื่อดอกมีแต่ฝนนี่มี
บ้านหยังก็เธอมาเบิ่งแม่สั้นมีบักม่วงอีหลีเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้พี่น้องเอาเข้ามาใส่ละเถอะเนี่ยเดี๋ยวค่ะบ่รู้ว่าเป็นอีหยังมันได้กินทุกงามโอ้งามนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เด็ดเลย
เอาหายไทยพี่น้องเบิ่งคักๆเนี่ยเพิ่นสิว่าเฮาเอามาหอยไว้ดิ
ฟังเสียงเลยครับโป๊ะ
พี่น้อง
สามฤดูครับนี่
เอออีกจังน้อยก็สุกล่ะเอ้ยสิมากินส้มเมื่อยๆมาก็สิแซ่บนี่มึงดูขาดเนี่ยแต่งเกลือมาเอาเกลือไม่ค่อยสิย้ำมาปะเพิ่นก็สิบ่ใหญ่ดอกพี่น้องนี่นะลูกเสียก้านเหลืองแล้วเนี่ยเอาไปซุป
เอาไปเกียง ถึง
บ่แล้วอันนั้นมันบ่ได้เป็นหยังมันบ่ได้อื้อกันนะเอาแตะน้อยอื้อกันนะเนาะ
นี่หน้าดำๆนี่นะออกซะนะ
บ่เนี่ยจะอยู่อยู่เนี่ยใหญ่อยู่
จะใหญ่อยู่ได้ทำ
มีพวงอยู่เนี่ยจำเนี่ยมีพวงหมดแล้วเนี่ยไม่ต้องเอาออกหน่วยนี่มันออกมันเหลืองโอ้ยหน่วยนี่สิได้กินสุกก้อนกันเถอะ
หน่วยลุมหน่วยลุม
ฉันว่าหน่วยนี่เด้อนี่นี่
แมน
กับหน่วยนี่เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะที่จริงได้10หน่วยอยู่แตะบ้านนี่เสียออกเนี่ยค่ะ
เด้พุ่นน่ะพุ่นพุ่นพุ่น
เอายังมีอีกอยู่ป่ะโอ้โหอยู่บนอีกสองป่ะได้น่ะ
อีกสอง
12หน่วย
ตัวน้อยๆครับไป
สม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 แขวพี่น้องอันนี้เสริมว่ามันสิเฮิมแล้วจังหวะสิได้อยากได้อีกอยู่นี่พี่น้องยังอยากได้อีกอยู่เนี่ยอยากได้บักม่วงนี่แหละพันนี่แหละสามฤดูแล้วก็อยากได้อันเขียวเสวย
มันหนาไปนี่มันเลาะซื้ออยู่
เมน
ร้านเก่าเขานี่นะ
ไปงานอนุสาวรีย์น่ะเสริมจะบอกซื้อฟังมือสุดท้ายเขาค่อยไปซื้อสั้นไม่ได้ไปพี่น้องหาหนองป่าแต่เลยไม่ได้ไปซ้ำเฮ้ยไม่ได้ แซ่บอีกเด้บักม่วงนี่นะถามว่ากินซุกนะดีปะซุกกะหอมแซ่บอยู่แต่ว่าเสริมบ่ค่อยมาอันหยังที่ อันกินแล้วมันเป็นเสียนนะกินซุกนะ แต่ว่าให้แซ่บที่สุดได้อยากกินนะตอนยังบ่เข้าเกณฑ์
กินส้ม
มะม่วงอันนี้นะกรอบ ตอนพี่ว่าเพิ่นเป็นมันเป็ดมันอย่างมันเสร็จมันจะฟ้าวแน่ ตอนที่ยังบ่เข้าเกณฑ์นะแซ่บ แต่ว่าสำหรับคนบ่มักสมไรนะแนะนำเลยนะแซ่บมะม่วงอันนี้ ยำยำยำ ไว้นี่ฮดไว้นี่ค่ะ สองหน่วยกับมด ยำได้ปะเนี่ยค่ะยำคือบักฮวงเขานี่ล่ะ มึงหน่วยเดียวก็จะได้หลายเลยเนี่ยสมๆมัน อยากผสม พาพี่น้องมาเบิ้งสวนย้อนไป4 ปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ4 ปีแล้วไปทำมาอยู่นี่
สี่
เพราะว่ามันเข่าเดือน อันเสริมก็ออกงานมากับ4 ปีเต็มไงเดือนนี้ละเนี่ยเนาะ4 ปีเต็มเดือนนี้เลยนะคะ มาอยู่เฮียนนี่4 ปีเต็มไล่เป็นปีกับ4 ปีเต็ม มาอยู่บ้านสวนนี่ผลผลิตนี่ค่ะ4 ปีจากวันแรกนั่นแหละมือแรกเขากับปลูกช่วงเดือนบะมีนากับเมษานี่แหละนะ
ช่วง
สาวเสริมว่าช่วงที่เขาอันอุ้ยบ้านเขาเลี้ยวแล้ว ปลูกเดือนนี้แหละ เด้พี่น้อง4 ปีเต็มได้กินผลผลิตมาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นแรกผุนค่ะ อันนี้ก็ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่ง3 ต้นได้กินหมดแล้วแล้วมะขนุนนี่ได้กิน2 ปีแล้วเนาะ
แม่นครับ
ว่าไม่ได้กินปีนี้ที่พี่น้องได้กินมา2 ปีแล้ว
ม่วง
ปลูกแค่2 ปีแรกก็ได้กินแล้ว
ม่วงก็ได้กินตลอดอยู่
บักม่วงก็ได้กินทุกปีกระท้อนปีที่แล้วได้เป็นปีแรกเนี่ยได้8 ลูก
บอกว่าปีนั้นอีกได้หน่วยหนึ่งสองหน่วย
ปีละหน่วยหนึ่ง
หรือสองหน่วย
บักแซวก็เป็นแล้ว
เดี๋ยว
มะม่วงตาย2 ต้นตายอยู่ป้าบ่ตายกันเลย
เดี๋ยว เอาบะเขียวมาแทนละ
มะม่วงตาย2 ต้นแต่ว่าพี่น้องรู้ป่ะว่า มีตัวตายตัวแทนคือกันต้นไม้น่ะ อยู่ดีๆนี่มันว่าสมมติว่าเขาเอาบักม่วงมาปลูกนะมันก็งามเลยเด้พี่น้องแล้วบัดนี้แม่เขากินบักม่วงแก้วบักม่วงอย่างไรเขากินบ่ทันซุ่มหน่วยเนามันน่ะเขาเอามาไว้อันยังก็ เงา มึงรู้ป่ะเนี่ยคุณน่ะ ต้นบักง่ายๆข้างบันไดน่ะค่ะเห็นปะ
นี่ต้นบักแซว
นั่นละ ที่จริงตรงนั้นน่ะมันเป็นต้นบักม่วงเขียวเสวยบัดนี้อยู่ดีๆน่ะบักม่วงธรรมชาติขึ้นมาแทนละมีตัวตายตัวแทนต้นไม้กันเลย
สวย
อันนี้เขาปลูกกันเลยตาย โอ้มันสิสุกแล้วต้นเนี่ยเนาะจงมาอีกหน่อยนึงสุก มันเป็ดละ สีเนาะ
สมดีเป็นหยัง
สมแซ่บ สมก็บักม่วงแก้ว แซ่บ มะม่วงอย่างอื่นยังได้กินเป็นยำ มะม่วงนี่ได้กินทุกยำถ้าไม่ซื้ออีกเสริมกับสิเอาม่วงนี่แหละอีหลีเด้อ เสื้อบาวายุล้านนั่นที่ว่า ตอนเสริมเฮ็ดงานห่างเนาะตอนเขาเป็นสาวน้อยพี่น้อง18 19 ปีเนี่ยกำลังเป็นไว้ที่อยากถ้าบักสม บักม่วงที่ว่าสาวเสริมต้องการที่สุดคือบักม่วงอันนี้แหละ หน่วยอ่อนที่ว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดเพิ่นขายน่ะมื้อใดเพิ่นได้บักม่วงอันนี้มาน่ะ สั่งยำอยู่หมดมื้อแล้วก็ยำบ่คือหมู่อีหลีมันน่ะ นี่แหละกำลังสิยำให้พี่น้องเบิ่งฝากแล้วสองหน่วยนี่แหละพี่น้อง หัวค่ำค่ะ มิวสิกเขาก็เอ็ดอีเอ็ดอีเอ็ดอี <laughs> แล้วค่อยไปหาแนวอยู่แนวกินมื้อนี้หนึ่งเขาจะกินหยังน้อมื้อนี้ ปลาเขาก็ยังไม่ได้ลาบจักมื้อ ปลาเขาก็ไม่ได้ลาบจักมื้อ ตำพริกสดใส่ปลาแดกนะเหม็นๆกันแซ่บด้วยเนี่ย เสียดาย สองหน่วยเต็มสามพี่น้อง สองหน่วยเพราะว่ามันมีดอกสองกลางเนาะ กลางหนึ่งไม่ได้กินแต่ว่ารอบนี้ดอกเต็มต้นเลยเราเสริมมะขย่ามือนี่เหือสิติดบ่ <laughs> ออกครั้งหนึ่งก็ดก แต่ถ้ามันดกมันก็ไม่ได้เหลือเยอะหรอกเพราะว่ากินไปน้ำค่ะเพราะว่ามันมีหลายลูกเขากับว่าแพงเขาก็กินไปน้ำแต่ว่านี่นะว่ามันมาแพงดิมันเสี่ยงขนค่ะนี่แหละได้ละพูดนะพี่น้อง มายำเลยปะเนี่ย ยำเลยนะคะ สูรสเด้อค่ะพี่น้อง ชูรส พริกป่น นี่แหละสูตรสาวเสริมกินแค่นี้ น้ำปลาร้าค่ะ คนเลยปะเนี่ยค่ะ อ๋อ แดงจึงคืน แดงคักแดงเนี่ย พี่น้อง หอมคัก เอาสีม ยำบักพริกค่ะพี่น้อง ยำพริกไม่ใช่ยำมะม่วง มาใส่ย่างนี่สูตรกินอยุใส่กันเลยค่ะสูตรให้สูตรมัน สูตรสาวเสริมกุ้งเกิ้งปลาห่อปลาแห้งอยี่คิดว่าสาวเสริมสิอยากนะพี่น้อง ซื้อมาก็ไม่ค่อยกิน มา มาค่ะพี่น้อง อยากหลาย แซ่บ ยำพริก เมื่อยๆมา สูตรไม่ใส่น้ำตาล กินพริกเอาดัง หัวเว้น ยำมะม่วงครับ พี่น้องว่าสาวเฉิ่มกินผลไม้จักอย่างล่ะ น้องหันแม่นกล้วยลูกตาล มะม่วง ฮ้อนนี่พี่น้อง ตากพัดลมบุญนึง มาพี่น้อง ฮ้อนบ่ไหว ขออนุญาตมา ตากพัดลมจังหน่อยหนึ่งกั้นใจขาด ยำมะม่วง ยำมะม่วงหรือยำบักพริกพี่น้องว่า เพราะไม่น้ำตาล แต่เมื่อนั้นกินอ่ะ เอามะม่วงมาจากไสเหรอ นาเธอน่ะ ส้มส้ม ใส่น้ำตาลค่อยกินได้อะ สองหน่วย เดี๋ยวน่าก็ได้กินบักต้องแล้วพี่น้อง มันยำบักต้องใช่ไหม ยำบักต้องเรามีปูดองพร้อมแล้ว คือเขาเอ็มก็กินข้าว ยังไม่ได้กินข้าว แต่ว่ากับแซ่บสุดๆ เห็นบักม่วงสองหน่วยอยู่ต้น กินเป็นต้นกินบ่ค่อยเก่งค่ะ นี่ล่ะ ก็ได้กินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิ่มนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ